นี่กลิ่นมันแรงขึ้นนะ ออกคำสั่งไปที่อาคารก่อนเลยภายในวันนี้ ให้ระงับการใช้อาคารส่วนอนุญาตประกอบกิจการที่ไม่รับอนุญาตแจ้งปิด เพราะว่าอาคารมันไม่พร้อมใช้อยู่แล้ว
เจ้าของร้านค่ะ
เจ้าของร้านเจ้าของร้านหมาล่าเจ้าของร้านหมาล่า
ไหม้มาจากเนี่ยค่ะไหม้เข้ามา ไหม้เข้ามาแล้วพอสักประมาณสามวิมันก็ระเบิด
มีถังน้ำแข็งยกยกมาตึงถังเลยแล้วก็เอาน้ำใส่เลย ในไหนวันพูกกับไปได้
ตอนนั้นเนาะเขา กำลังนั่งทำงานอยู่ข้างในทำงานอยู่ข้างในมาเดินออกมา เดินออกมาเห็นควันมันลุกควันมันลุกอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อภายในร้านนะฮะ
ค่ะมันมันไหม้เข้ามาข้างใน ไหม้เข้ามาข้างในแล้วอ่ะพอดีกับรีบวิ่งออกไปข้างนอกโทรเรียกดับเพลิง
อืมตอนนั้นมีเสียงระเบิดไหมครับ
มีค่ะมีเสียงระเบิดสามครั้งอะค่ะ
อืมแล้วเราแล้วเรารีบรีบโทรแจ้งรถดับเพลิง
ค่ะโทรแจ้งรถดับเพลิงโทรแจ้งตำรวจอะค่ะ
อืมก็เกือบลุกลามมาที่ร้านเราใช่ไหมครับร้านร้านนี้เป็นร้านอะไรครับ
ค่ะแล้วก็ ร้านนี้ไม่ทราบอะค่ะ
อืมตอนแต่ตอนนั้นไม่มีคนอยู่
แม่มันก็ไม่มีคนอยู่เลยอะค่ะ
อืม
พวกผมก็กำลังพักเที่ยงกันอยู่ครับประมาณบ่ายโมงนิดๆกำลัง พักเที่ยงสั่งขนมสั่งอะไรมากินกันอยู่ครับ
ครับ
แล้วก็อยู่ๆก็มีคนได้กลิ่นไฟไหม้พี่เขาก็ได้กลิ่นไฟไหม้ครับ
อืม
แล้วมันก็ลุกเลยแล้วก็ไม่ทันสักอย่างเลย
อืมมันลุกลามอย่างรวดเร็วเลยครับอ๋อ
ก็เป็นอย่างที่เห็น เร็วครับ
แล้วตอนนั้นเราทำยังไงครับ
ทำอะไรไม่ทันนะพี่
วิ่งวิ่งออกไปนอกร้านอย่างเดียว
ครับ
อ๋อ
ถือไปทันแค่กระเป๋าคนละใบโทรศัพท์คนละเครื่องแค่นั้นอะ
อ๋อแล้วตอนนี้คือในร้านมีอะไรเสียหายบ้างครับ
เออก็ อืมน่าจะมีพวกอุปกรณ์นะครับแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าคอมข้างหลังมันจะเสียหายหรือเปล่า
ครับแล้วรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันที่จอดตรง
แล้วก็ สโตร์ รถเพื่อนผมไหม้ไปคันหนึ่ง
อ๋อ
ตีเนี่ยแล้วก็เจอตัวเจ้าของอาคารละเนาะเจ้าของอาคารเนี่ยแจ้งว่าตรงนี้เนี่ยเปิ้นประกอบกิจการปูนสำเร็จพิมพ์ลาย ซึ่งมันมีวัตถุดิบวัสดุของทินเนอร์ซึ่งมันเป็นวัตถุไวไฟตัวเองเนาะอ่าเจอคนหนึ่งซึ่งอ่าผอ.กองสาธารณสุขเนี่ยเปิ้นสอบถามไว้ละ นั่งจากตรงร้านนู้นเปิ้นเห็นเปลวไฟแล้วเปิ้นออกมาดูแล้วเห็นมันมีควันไฟ
จากตรงนี้ใช่ไหม
แล้วมันระเบิดจากตรงกลางตอนแรกขับรถผ่านเข้าใจว่าเป็นตรงนี้
ค่ะ
ว่ามันมีกระทุ
อ่า
แต่ว่าทางคนเห็นเหตุการณ์นะเพิ่งแจ้งว่าเกิดระเบิดจากข้างใน
อ่า
แล้วมันก็ลามไปทั่วซึ่งถังนี้คือถังทินเนอร์มีอยู่ประมาณสามถึงสี่ถัง
อ่า
เนาะประมาณนั้น
คือตรงนี้มีสองร้านเนาะเป็นสอง
อันนี้เป็นอันนี้เป็นเหตุต้นเพลิงแล้วร้านนู้นเป็นผู้ได้รับผลกระทบร้านนี้เป็นผู้ได้รับผลกระทบ
เจ้า สองร้านอ่าสองร้านได้รับ
แล้วก็ตรงนู้นนิดหน่อยแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นบริเวณที่ได้รับความเสียหายคือสามล้าน
สามร้านแล้วก็อีกนิดอีกนิดนึงต้นเพลิงน่าจะคาดว่ามาจากตรงนี้
แม่